ว้าย นี่เราก็ ก็จะกลับบ้านจนตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะ เอ้ย เอ้ย นี่ก็หกโมงแล้ว หกโมงเช้า เอ้ย หวังว่ามัน จะไม่มีพวกซอมบี้แล้วละกัน เอาล่ะ ก็สว่างหมดแล้วนะเนี่ย ก็เดินไปต่อเลย เอาล่ะ ไป เดินไป เอ้ย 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 เดินไป เอ้ย เดินไป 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 หวังว่าจะไม่มีพวกซอมบี้ละ เอาล่ะ อะไรวะน่ะ มหัศจรรย์ เอ้ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว มงเยียมงเยียมงเยีย มงเยียมงเยีย เอาเฮ้ย อยู่ๆก็ตอนกลางคืนเลยเหรอ เฮ้ย โคตรน่ากลัวเลยนะเนี่ย อยู่ๆก็ตอนกลางคืนโอ้ย เฮ้ย อะไรอะ เอาละ โอ้ย เอาล่ะ มันคงไม่มีพวกซอมบี้แล้วมั้งตอนเช้าตรู่แล้วเนี่ย ยังกองเงี้ยเอ้ย เฮ้ย ซอมบี้นี่ว่ะ เอ้ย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 หยุดเดิน หยุดเดิน หยุดก่อนเฮ้ย ควบคุมตัวเองไม่อยู่เฉยเลย ไอ้สัตว์ เอ้ย ลุกไม่ได้อีก โอ้ย เอ้ย รู้สึกว่าตัวเองงี่เง่ายังไงก็ไม่รู้ เออ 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 แบบนี้ต้องฟิตตัวเองละ เอาละ แค่นี้ โอ้ย เอาไฟฉายออกแม่งเลย โอ้ย พังหมดละเอ้ย ตายดีกว่า เอา บุระบุระ แค่นี้ แค่นี้ก็จบ เราได้พลังข้าวโพดแมนมาส่วนหนึ่งทำแค่นี้ก็จบแล้วไม่ต้องใช้ปืนละ อะไรเมื่อไหร่จะถึงบ้าน เอาล่ะในที่สุดก็ถึงบ้านสักที เปิดประตูดีกว่าเอาเฮ้ยไม่มีกุญแจกันพังประตูแล้วเออ เออ เออเออ โอเคเข้าบ้านมาได้แล้ว ห้องนอนเดี๋ยวจำบ้านตัวเองไม่ได้เฉยเลย ห้องนอนตูอยู่ไหนวะ กูลืมห้องนอนกูอยู่ไหน ห้องนอนเออนั่นไงนั่นไงห้องนอน ทุ่ม เอาละได้นอนสักที เออ สี่ เออ เช้าอันสดใส เอาล่ะ เช้าอันสดใส เอาล่ะฮ่า ถึงบ้านตัวเองแล้วก็ปลอดภัยละ เอาละก็ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วก็จากหกโมงเป็นสิบโมง เอาละสงสัยว่า เอาละ เราสงสัยเหมือนกันนะว่า เราจะออกออกมาใช้ดีไหมเนี่ย ไม่ละกัน ว่าแต่เราสงสัยว่าข้างบนบ้านมันมีอะไรทำไมกดบอกว่า ทำไมมันบอกว่าข้างบนบ้านคุณต้องไปเจอให้ได้ อือ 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 เอาละพลัง เย้ ตูม เอาละเรามีพลังของข้าวโพดแมนนิดหน่อยแต่ว่า บ้านพังไปหมดแล้วแฮะ บ้านพังเอาละไปก่อนดีกว่าเออ เออเอาเอา คนไม่ไหวแล้วอยากพังบ้านตัวเอง โอ้ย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 ชอ